I'm just fucking lit, man. I'm just fucking lit. Drank a bottle of this shit, man. Bottle of this shit. I'm about to write a hit, man. About to write a hit. No, I'm never gonna quit, man. Never gonna quit. I just took another hit, man. Took another.
เลเวลเขาน่ารักมากเลยอะเลขหนึ่งอะ แล้วซื้อปืนยังไงเหรอ โอ้ยิงดากกูมึงนี่
ไม่มีซื้อเกาะใช่ไหม
สไนนี่คือยิงนัดเดียวไม่ตายใช่ไหม อ้าวทำไมกูยิงยิงสไนสามนัดอีนี่ไม่ตายวะ เอ้ยเขามึงไม่ต้องนั่งแล้วเขากระโดดยิงกูแล้วหลินทุกวันเนี้ยคือคนอื่นเขากระโดดยิงกูแล้วมึงจะให้กูนั่งยิงได้ยังไงเพี้ยนสไนนี่มันต้องมันมันมันต้องมันเหมาะแก่การจอบอ๋อกูกระต่าย ใครกระสุนเฉียดกูไปเมื่อกี้ หึหึ
โหมดนี้แม่งแหลกว่ะ
อ้าวเฮียตาย
Here.
เสียวดากเว้ยใช้สไนไหมมันต้องจอบเลยเฮ้ย เอา เอาอหยังนี่
Ten kills remaining.
บ่แม่นแล้วเว้ย กูวางเมาส์ก่อนเด้อ เลิกเล่นเหรอเด้ออหยังของมึงเนี่ย เอาคือบ่ตายละอีห่าแล้วนะ มึงผู้ใดยิงดากกูอ่ะ
แล้วมันวนอยู่แค่นี้วะ
Party's over.
โอ้เข้าหัวใครวะนั่นอ่ะโหดร้ายว่ะ
Oops.
ตกใจ
โอ้โห โหมดนี้ไม่ทันว่ะ
หลินกูซื้อขนมกูซื้อเยอะมากวันนั้นอ่ะเพราะกูไปตลาดกับนางไงพอไปไปเจอนางกูก็ชวนนางไปตลาดใช่ไหมแล้วทีนี้อ่ะ
อ๋อโหมดนี้เคยเล่นแล้ว
หืม ดูหน้ามึงอ่ะหลินหน้าทีมมาก
Spike planted.
บีกำลังไป เอ้า
Good attempt.
จริงเหรอ เอาหิวแสง
You fought well.
เฮ้ย ขวาขวา
ทำไมเนี่ย ใครบอก แล้วกูจะต้องเอาปืนที่ไหนล่ะทีนี้นะอหย่างวะสไนมึงก็ได้สไนเหรอ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ โดนกำแพงอะ ได้อ้อม เอ้ย แสกหน้าไปดิ กูตายเลยอ่ะ ยิงมัน เออ ลิ้นยิงมัน
Player standing.
เออ ลิ้นถึกยิง ตายพร้อมกับผู้ชาย
Spike planted.
<laughs> ใครวะนี่ ทำไมไม่ขยับอ่ะ
Last round before the switch.
มึงเป็นอะไรกับกูวุ่นวายห่านี่ ไปไกลๆอ้าวเหี้ย เมื่อกี้ก็เหมือน
One enemy remaining.
เหมือนเห็นคนอยู่ข้างหลังอะ ฝั่งเราอะ ทำไมมันตายวะ จากไหนอะ ข้างบนเหรอ เธอ เธอเขาเอง มาหอมหน่อย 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 ทำไมมันเป็นสีดำอย่างนี้วะ
One enemy remaining.
มันปิดแล้วอะ <coughs> มันใบ้เราอ่ะ โอ้ย ยิงไม่ทันมัน โอ้ยเดี๋ยว คลิปจบแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ และชอบผลงานของ Lukpad อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Lukpad ด้วยนะคะ ความสนุกจบแล้ว ถ้าอยากมันต่อสามารถรับชมคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ได้จาก playlist ที่กำลังจะขึ้นไปเลยอ้ออย่าลืมกด subscribe ตรงกลางด้วยนะ สำหรับผู้ชมท่านไหนที่ต้องการ donate สามารถอ่านรายละเอียดใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย